สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่ฝนอีกแล้วนะคะ ที่ อีซูซุออโต้เซ็นเตอร์สาขาสุขาภิบาล 3 ค่ะ วันนี้พี่ฝนจะพามาดูรถคันนี้เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัว hi lander 4 ประตูนะคะ 1.9 DDI LDA นะคะ ตัวนี้ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 837,000 บาทนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่สีขาวมุกจะอยู่ที่ 830,000ถ้วนนะคะ เรามาดูตัวรถกันเลยค่ะ วันนี้เรามีส่งมอบรถรุ่นนี้เลยนะคะ ลองดูกันเลยค่ะ ค่ะ เริ่มจากกระจังหน้านะคะ ริ้วลายมาสวยมากเลยนะคะ ค่ะ ถ้าลูกค้าคนไหนนะคะที่จะส่งมอบรถ เราจะมาเตรียมรถตรงนี้เลยค่ะ สวยๆ โชว์ให้ลูกค้าดูเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในรถกันเลยค่ะ ค่ะ ตัวนี้จะเริ่มมีกล้องแล้วนะคะ มีกล้องมีจอนะคะ จอ 7 นิ้ว พวงมาลัยสามารถ control เครื่องเสียงได้นะคะ ค่ะ เกียร์ธรรมดานะคะ 6 speed ค่ะ ภายในเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ ถ้าเราจะส่งมอบรถเราจะเตรียมรถไว้ให้ลูกค้าแบบนี้สวยงามไว้เลยนะคะ เตรียมพร้อม ขัดเคลือบสีเงาเรียบร้อยนะคะ เรามาดูด้านหลังกันเลยค่ะ ด้านหลังกว้างขวางนะคะ เห็นไหมคะ เบาะตรงนี้สามารถพับลงมาได้ด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดจะเก็บของด้านหลังนี้เก็บได้เลย ซื้อทีวีซื้อแอร์หรือซื้ออะไรก็ตามนะคะ ที่ไม่ต้องการให้โดนแดดโดนฝนนะคะ เอามาไว้ด้านในได้เลยนะคะ ส่วนเครื่องมือนะคะ เราเปิดเบาะมาเราก็จะเจอนะคะ โอเค แล้วลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจอยากออกรถกับพี่ฝนนะคะ ติดต่อสอบถามพี่ฝนได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0924142693 นะคะ หรือเรามาเจอกันที่นี่ได้เลยนะคะ ที่อีซูซุออโต้เซ็นเตอร์ค่ะ สวัสดีค่ะ